สวัสดีวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สมาชิกเพจ The Search เทรดทองทุกๆท่าน เป็นอย่างไรบ้างครับ ราคาทองเมื่อวานนี้ ไปแตะ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญแล้วก็ไม่สามารถขึ้นไปยืนได้ เกิดการทำกำไรร่วงลงมาครับ ตอนนี้ราคาทองคำยังคง sideway อยู่ในกรอบที่ได้กล่าวไว้ครับ ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเป็นแนวรับด้านล่าง แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญเป็นแนวต้านด้านบน ซึ่งราคาที่อยู่ในกรอบช่วงนี้ครับ เป็นราคาที่สวิงอยู่ในช่วงปีใหม่นี้ เพื่อรอปัจจัยใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นกับตลาด ดังนั้นนักลงทุนที่เทรดในช่วงนี้จึงต้องทำกำไรเล่นรอบแบบสั้นๆครับ เล่นรอบสั้นๆเพื่อทำกำไรเข้าพอร์ต ไม่ใช่จุดที่จะมาลงทุนกันยาวๆนะครับ เราต้องรอดูการ breakout กรอบ การลงทุนในครั้งนี้ครับ ต้องรอปัจจัยพื้นฐานใหม่ๆ ที่จะมาทำให้ราคาผลักดันให้ราคาเกิดการ breakout ออกจากกรอบนี้ได้ ซึ่งอาจจะต้องรอคอยกันพอสมควร ดังนั้นในช่วงนี้จึงแนะนำนักลงทุนว่าให้เล่นรอบทำกำไรซื้อขายสั้นๆครับ แล้วก็สะสมหน้าซื้อ buy เมื่อราคาลงไปแตะแนวรับต่ำๆนะครับ เมื่อไหร่ที่ราคาลงไปแตะแนวรับต่ำๆเราสะสมหน้าซื้อ buy เก็บเอาไว้ครับ ส่วนเล่นรอบเราก็เล่นรอบต่อไปนะครับ ส่วนจุดสูงๆ จุดที่ราคาขึ้นสูงก็อย่าไปซื้อนะครับ ตรงจุดนี้เราต้องเข้าใจนะครับ การสวิงอยู่ในกรอบมันก็จะขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เราต้องรอลงมาต่ำๆแล้วค่อยสะสมหน้าซื้อ buy นะครับ เล่นรอบก็เล่นกันไปครับ day trade เขามีวิธีของเขาอยู่แล้ว ดังนั้นตรงจุดนี้ขอให้นักลงทุนทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ใช้ความรู้ของท่านที่มี ใช้ทุกอย่างที่ท่านมี เพราะเงินลงทุนเป็นของท่าน ผลกำไรผลขาดทุนก็เป็นของท่าน ไม่มีผู้ใดมาแบ่งปันไปจากท่านได้แน่นอน ดังนั้นตัวท่านเองต้องใช้วิจารณญาณจากความรู้ที่มี จากสิ่งต่างๆที่มีแล้วตกผลึกมันให้ได้นะครับ พิจารณาดีๆ ลงทุนดีๆ แล้วพอร์ตการลงทุนของท่านจะงอกงามสวยงามอย่างที่ท่านหวังและปรารถนาครับ ขอให้โชคดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ